สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันกับเกม Blade Idle นะครับสำหรับเกมนี้ก็แน่นอนแหละตามชื่อเลยนะครับ ก็เป็นระบบ Idle อีกแล้วนะ ตอนนี้เนี่ยเกมแนวนี้นะครับเปิดมาค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นอีกเกมหนึ่งนะครับที่เปิดโหลดบน store ไทย ใครที่สนใจเนี่ยลิงก์โหลดก็จะอยู่ใต้คลิปนะครับ ตัวเกมจะเป็นภาษาอังกฤษนะ ยังไม่มีภาษาไทยนะครับผมก็บรรยากาศเนี่ยตามที่เห็นเลยนะครับนะตอนนี้มันก็ทำการเก็บเลเวลของมันไปเรื่อยๆนะครับผม ตัวเกมนี้นะครับเราสามารถที่จะทำการอัปเกรดตัวละครนะครับเพื่อที่จะให้มันผ่านด่านสูงขึ้นไปได้เรื่อยๆนะครับตัวด่านเนี่ยมันจะเป็นตรงนี้ครับเนี่ยกดเข้ามาตรง stage เนี่ยเห็นปะมันจะมีให้เราผ่าน stage ไปเรื่อยครับก็จะมีแบ่งเป็น chapter ไปนะครับมี chapter ที่ 1 2 3 4 5 สูงไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เมื่อสูงขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะได้ของดีขึ้นนะครับตามลำดับรวมถึงในส่วนของ EXP แล้วก็ตัวเงินด้วยนะครับเอาไว้มาอัปเกรดในส่วนของตัวละครนะครับณตอนนี้เนี่ยผมจะอยู่สูงสุดที่ด่าน 23 นะครับเพราะว่าผมยังอัปเกรดตัวละครได้ไม่เก่งมากพอนั่นเองนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าเราสู้ไม่ได้นะครับเราก็ทำการแบบเก็บเลเวลนะในด่านนั้นๆก่อนนะครับอย่างเช่นนะตอนนี้ผมก็เก็บเลเวลที่ด่าน1-21 ก่อนนะครับเก็บไปเรื่อยๆนะครับผมให้มันหาเงินหาอุปกรณ์ต่างๆไปเรื่อยตรงนี้นะครับแล้วก็พอเราโอเคแล้วนะครับเรามีตังค์แล้วนะครับแล้วก็มาทำการอัปเกรดตัวละครโดยการกดเข้ามาตรงนี้นะครับเนี่ยกดเข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับมันก็จะมีให้เรามาอัปเกรดเลยนะครับว่าเราจะอัปเกรดในส่วนไหนนะครับอย่างเช่นอันนี้ครับอัพ ATK นะครับก็อัพให้มันถึง100เลยนะครับมันจะได้ผ่าน quest เนาะนี่ฮะ ตอนนี้คือผ่าน quest แล้วนะครับเนี่ย quest ตรงเกมตรงนี้นะครับมันจะมีบอกด้วยนะครับว่าให้เราทำอะไรบ้างนะครับอันนี้คืออัพถึง ATK 100 แล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็มาทำการกดรับของรางวัลนี่มันก็จะได้เงินมานะครับแล้วก็นี้ได้เพชรมาอะไรพวกนี้นะครับ โอเคต่อไปเขาบอกว่าให้เราไป summon นะครับอาวุธ10 ครั้งนะครับมากดเข้ามานี่ฮะ summon อาวุธใช่ป่ะนี่อันนี้นะครับก็กด summon ไป ปึ๊บนี่ฮะแล้วก็จะได้อาวุธมาแล้วนะครับประมาณนี้โอเคต่อมาก็มี summon ในส่วนของชุดด้วยจัดไป ปึ๊บ10 ครั้งนะครับต้องบอกว่าเกมนี้เนี่ยแจกเพชรค่อนข้างเยอะนะครับผมมันจะมีแจกมาเรื่อยๆแล้วก็ให้เรามาสุ่มแบบนี้นะครับเนี่ยกดสุ่มไปเลยชุดนะครับโอเคประมาณนี้นะครับพอเราได้อุปกรณ์พวกนี้มาแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็กดเข้ามาดูตรง inventory ตรงนี้นะครับนี่มันจะมีขึ้นมาเลยเห็นไหมของที่เราได้นะครับก็กดใส่ได้นะครับกดเลือกแล้วก็กด equip นะครับหรือว่าจะทำการผสมในส่วนของอุปกรณ์นั้นๆได้นะครับอย่างเช่น ผมมีพวกเดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยนี่อันนี้ได้มาใหม่ครับหมวกใส่ไป โอเคกดใส่ไปก่อนนะครับผมมีอาวุธเยอะแล้วเนาะนะครับ สมมุติผมจะผสมอะไรดีอ่ะ ผสมอาวุธที่เป็นสีเนี้ยนะครับเนี่ยอย่างนี้ครับสีธรรมดาให้มันเป็นแบบระดับที่สูงขึ้นนะครับจาก8กลายเป็น7 6 5 4 3 2 1อะไรเงี้ยนะครับแล้วก็กลายเป็นสีเขียวกลายเป็นสีฟ้าสีม่วงสีส้มอะไรพวกเนี้ยนะครับไปเรื่อยๆนะครับผมถ้าเกิดว่าเรามีอุปกรณ์พอนะครับแล้วก็มาทำการผสมเนี่ยกดเข้ามานี่ฮะมันจะมีให้เราเข้ามาผสมเห็นไหมจาก8จะกลายเป็น7แบบนี้ครับกดเข้าไป นี่อันนี้คือผสมได้แล้วนะครับเห็นป่ะฮะก็ผสมอีกนะครับจาก7จะกลายเป็น6โอเคจัดไป นี่ เห็นไหมครับมันก็จะมาแล้วนะครับแบบเนี้ย มันก็จะมาเรื่อยๆแบบนี้นะครับแต่รู้สึกว่าจะต้องใช้ทั้งหมด5ชิ้นด้วยกันนะครับถึงจะผสมเป็นชิ้นสูงขึ้นไปกว่านั้นได้นะครับผมประมาณนี้นะเป็นเกมที่เล่นแบบชิลๆสบายๆครับฆ่าเวลาไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยอันนี้คือผมได้แล้วเรียบร้อยก็กดไป นี่รับของรางวัลต่อไปเขาก็ให้เราอัพ ATK นะครับให้ถึง120ก็กดไปเลยฮะ กดค้างก็ได้นะเวลาอัพนะครับนี่ถึงแล้วเรียบร้อยอันอื่นก็อัพหน่อยแล้วกันนะครับนี่ โอเคเอาสัก70นะครับวันนี้ตัวละครเราจะได้แบบผ่านด่านขึ้นไปง่ายกว่าเดิมนะครับโอเค แล้วก็มีอัพเลเวลตัวละครนะครับเนี่ยมันจะมีให้เรามากดอัพเนาะตรงนี้นะครับแล้วก็ต่อมานี่ก็จะเป็น พวกน่าจะเป็นแบบติดตัวนะประมาณนี้นะครับอัพไป ปึ๊บปึ๊บโอเคมี skill ด้วยนะครับนี่มันจะค่อยๆปลดล็อกตามระดับเลเวลของตัวละครนะครับนี่ฮะไอ้พวกเนี้ยนะครับก็มีเนี่ย อันนี้มันจะเปิดตอนด่าน6-20นะครับอันนี้เปิดตอน8-20อีกนานมากนะครับในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นการอัปเกรดนะครับตัวละครเพิ่มเติมขึ้นไปนะครับผมซึ่งเวลาที่เราอัปเกรดในส่วนของตัวละครตรงนี้เนี่ยเห็นไหมฮะว่า ATK จะเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็หลายๆค่าหลายๆอย่างเนี่ยมันก็จะเพิ่มเติมขึ้นไปด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก movement speed อะไรต่างๆนะครับนะประมาณนี้เลยนะครับ โอเคตรง summon แล้วก็อีก2อันนะครับก็คือระบบเพชรนะครับกับระบบ relic ตรงนี้เนี่ยมันยังไม่เปิดนะครับก็มันจะเปิดตามที่เนี่ยที่มันบอกนะครับ3-20แล้วก็2-40อะไรพวกนี้นะครับ โอเคนะตอนนี้ก็ผมยังอยู่ที่ด่าน1-21อยู่นะครับถ้าเกิดว่าเราจะไปด่านอื่นนะครับแล้วก็กดเข้ามาที่ stage แล้วก็เลื่อนมานิดนึงนะครับไปที่ด่าน stage 23แล้วนะครับจัดไปมันก็จะ warp ไปนะครับแล้วก็กดตรงนี้ออกนะไม่งั้นมันจะหมุนวนอยู่แค่ด่านนี้นะครับ มันจะไม่ผ่านต่อไปนะฮะนี่ ก็ให้มันสู้ไปก่อนนะครับนี่เดี๋ยวมันก็จะผ่านแล้ว นี่ฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคเรียบร้อยผ่านแล้วครับเรียบร้อยก็จะไปด่าน1-24ต่อเห็นไหมฮะ ประมาณนี้เลยนะครับนอกจากนี้เนี่ยตัวเกมก็จะมีพวกนี้ครับระบบ Season Pass นะครับผมนี่ มันก็จะมีสายฟรีนะครับที่สามารถรับได้ตรงนี้แต่ถ้าเป็นสายเติมนะครับก็จะได้รับเพชรเยอะหน่อยนะครับผม เนี่ยก็กดรับไปนะครับ ตามระดับเลเวลของเราที่เราอัพขึ้นมานะครับ ประมาณนี้เห็นไหมแค่นี้ก็สายฟรีก็แบบได้เพชรมาแบบเยอะแยะมากมายแล้วอะนะครับ นี้ครับผ่าน stage ไปนี่เห็นไหม stage ยิ่งสูงนะครับ ก็จะยิ่งได้เพชรเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไปเรื่อยอะไรพวกนี้นะครับโอเค เรียบร้อย แล้วก็จะมีในส่วนของตรงนี้ครับ mission โอเค กดรับ all ทีเดียวเลย นี่ครับได้มาอีกนะฮะเพียบอันนี้ก็เหมือนกันครับ กด all ทีเดียวเลย โอเคโหได้มีเป็นพันน่ะนะฮะแล้วก็ตรงนี้ครับจะมีเมนูเนาะกดเข้ามาดูตรงเมลหน่อยนะครับ มีของมาแจกจัดไป ปึ๊บกดรับนะครับ เรียบร้อยนะ อันนี้ตัวเกมเขาแจกมาแล้วก็มีอันนี้ด้วยฮะกดรับไปนะครับโอ้โหแจกเพียบเลยว่ะ นอกจากนี้เนี่ยเกมยังมีให้เรามาเติมคูปองนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีคูปองก็มาเติมตรงนี้ได้นะครับ ก็จะเป็นโค้ดนั่นแหละ แต่ว่าผมไม่มีมาให้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้โอเคเสร็จแล้วเรียบร้อย เราสามารถที่จะมา buff ตัวละครได้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดเราจะ buff เนี่ย เรากดตรงนี้ฮะเนี่ย แล้วก็มาดูโฆษณาครับ มันจะมีการเพิ่มในส่วนของรายรับของเราเนี่ย อย่างเช่น ได้รับตังค์เพิ่มขึ้นนะครับ 50% ได้รับ EXP เพิ่มขึ้น 50% เนี่ยATK Speed พวกนี้นะครับ Movement Speed นะครับ ก็จะเพิ่มขึ้นตามเปอร์เซ็นต์ที่มันบอกนะ ประมาณนี้เลยนะครับมี dungeon ด้วยนะฮะ dungeon ตรงนี้ก็จะเปิดตามด่านที่มันบอกนะครับ ระบบตัวเกมก็ยังมีอีก นิดหน่อยนะครับ ที่มันกำลังจะเปิดนะจ๊ะ ประมาณนี้นะครับ มุมกล้องก็สามารถกดนี่ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับผมยังไงก็ใครที่สนใจนะครับ ก็ลองโหลดไปเล่นดูแล้วกันนะครับ เป็นเกมเล่นฆ่าเวลาสนุกๆนะครับผม เอาล่ะ ยังไงก็คลิปนี้ผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ก็ไปแล้วนะครับผมไว้ค่อยเจอกันใหม่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปนะครับ บ๊ายบายครับผม